อันนี้ผลงานการขัดเคลือบ ผิวอ่างอาบน้ำนะครับ อ่างแบรนด์อเมริกันสแตนดาร์ดนะครับนี่ ก็ อันนี้เราลงน้ำยาฟื้นฟูผิวให้ก่อนนะครับ แล้วก็ขัดลบรอยนะครับ รอยต่างๆก็จะหายลงไปนะครับรอยลึกรอยอะไรเราก็จะเก็บงานให้นะครับนี่ฮะ นี่ ถุงมือจับนะครับก็เราก็เก็บงานให้นะครับ เนี่ยอันนี้คือ เรากำลังส่งงานนะครับถ่ายวิดีโอส่งงานให้ลูกค้านะครับ ดู ลูกค้าก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้เส้นผมร่วงลงไป นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้คือผลงานการขัดเคลือบผิวนะครับ อ่างอาบน้ำที่ไม่แตกนะครับอ่างอาบน้ำเก่านะครับอ่างอาบน้ำแบรนด์เนมนะครับ ให้เราไป ฟื้นฟูสภาพผิวแล้วก็ขัดให้ได้นะครับเนี่ย ก็จะได้งานประมาณนี้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ฮะ อันนี้เราอยู่กันที่ ไอคอนทรีนะครับ ทองหล่อนะครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าที่ใช้บริการนะครับนะ ก็จะได้สภาพผิวออกมาประมาณ 80-90% นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ ก็ยังใช้งานได้ปกติอีก เป็น10 ปีนะครับถ้าเกิดไม่ทำมันแตกนะครับสวัสดีครับ